อาคารสองชั้น ชั้นล่างเป็นคสลและชั้นบนเป็นเอ่อไม้เนี่ยครับ ผมเวลาขอใบอนุญาตก่อสร้างผมต้องระบุว่ายังไงครับอาจารย์
คือในชั้นล่างนะครับ
ครับ
ตรงนี้เขาต้องการเป็นอาคารอยู่อาศัยใช่หรือไม่
ใช่ครับ
นะครับ ทีนี้ชั้นล่างเนี่ยถ้ามันมีความสูงจากพื้นที่มีการเทพื้นหรืออะไรแล้วแต่ไว้ใช้สอย
ครับ
แล้วก็ถึงระดับข้างบนตรงนี้
ครับ
นะครับ ไม่น้อยกว่า สองจุดห้าศูนย์ เมตรเนี่ยแสดงว่ามีเจตนารมณ์ในการใช้สอยตรงนี้แหละไม่ว่าจะเป็นที่จอดรถหรือทำอะไรก็แล้วแต่
ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ถือเป็นอาคารสองชั้น
ครับ
ทีนี้หลักการเขียนโครงการอันนี้เราก็ไม่ค่อยสอนกันเท่าไหร่ จริงๆแล้วก็ต้องไปดูในใบขออนุญาตดัด
ครับ
ก่อสร้างหรือดัดแปลงก็คือขอหนึ่ง
ครับ
นะครับขอหนึ่งเนี่ยเขาจะเขียนว่าในข้อที่สองเนี่ยเป็นอาคารอะไรเพราะฉะนั้นในวงเล็บหนึ่งวงเล็บสองวงเล็บสามเนี่ยเขาจะมีคำว่าชนิดชนิดก็หมายถึงโครงสร้าง
ครับ
ลักษณะของโครงสร้างเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็คือว่าเป็นชนิดอ่าคสลคจุดสจุดลจุดนะครับก็คือคอนกรีตเสริมเหล็ก
คอจุด ครับ ครับ
ก็ชั้นล่างเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กพอชั้นบนเป็นไม้ก็เราก็บอกและโครงสร้างไม้
อ่า
อ่าสองชั้นอ่านี่คือบอก
จำ
ลักษณะตามมาทันทีเลยชนิดแล้วก็ลักษณะว่ากี่ชั้นจำนวนเนี่ยถ้าเป็นบ้านเนี่ยหรืออาคารทั่วไปเนี่ยเขาจะเรียกเป็นหลัง
ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นห้องแถวตึกแถวบ้านแถวเขาเรียกเป็นคูหา
คูหา
อ่าแค่นั้นเองเพื่อใช้เป็น
ครับ
อาคารอยู่อาศัยอ่าไม่ไม่ใช่เป็นบ้านพักอาศัยนะไม่ใช่นะครับ
จบเลยเมื่อกี้
เหมือนอาคารอยู่อาศัยรวมนะครับอย่าเขียนว่าอาคารพักอาศัยรวมนะครับผิดนะครับเรียกให้มันถูกต้องตามนิยามศัพท์ในกฎหมายควบคุมอาคารลองไปดูนะครับในกฎกระทรวงฉบับที่ห้าสิบห้าหรือข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครเนี่ยเขียนไว้เยอะครับว่าอาคารสำนักงานคืออะไรโรงแรมคืออะไร
เป็นศัพท์นิยาม
โรงงานคืออะไร
ครับ
นะครับโอเคครับ
ได้ครับ ขอบคุณครับ